สวัสดีจ้าวันนี้จะชวนมาเที่ยววัดปากน้ำแขมหนูจังหวัดจันทบุรีนี่เพิ่นมาวันนี้เขายังสร้างไม่เสร็จนะกำลังก่อสร้าง วัดสวยงามใหญ่โตมาก เป็นโบสถ์สีน้ำเงิน น่าจะเป็นศิลปะทางภาคกลางนะของจันทบุรี อันนี้บริเวณภายในวัด ร่มรื่น เป็นวัดกว้างใหญ่อยู่ติดริมแม่น้ำด้วย วัดปากน้ำแขมหนู ชื่อแปลกดีเหมือนกัน อืม ไป
กราบเรียนเชิญทุกท่านด้านในซ้ายมือนะครับสำหรับท่านที่จะร่วมทำบุญนะ
ก็มีทำพิธีทำบงทำบุญ ต่างๆ
ที่โต๊ะจำหน่ายกระเบื้อง จะถวายสังฆทานก็ดีหรือว่ากระเบื้องเซรามิกกำแพงแก้ว
วัดปากน้ำเข็มหนู
นะก็เชิญทุกท่านกัน
ก็มีทำพิธีสะเดาะเคราะห์ถวายสังฆทาน
ท่านที่ ถวายสังฆทานแล้วหยิบน้ำไปตรวจน้ำก่อนนะครับ รับก่อนพระก่อนนะ
บรรยากาศ
จะได้อุทิศบุญกุศลให้แก่บรรดาญาติของทุกคนกัน
ภายในวัด เดี๋ยวไปดูภายในโบสถ์ก่อน
พระญาติ
นี่ลวดลายผนังวัดปากน้ำเข็มหนู เขาจะเป็นกระเบื้องนะ แล้วก็เป็นลายเทวดาสวยงาม เดี๋ยวไปดูด้านใน
ไม้นะครับซ้ายมือ
วัดปากน้ำเข็มหนู
ที่กระถางต้นไม้นะครับก็จะกลับประกอบไว้ได้เลยครับต่อไปจะได้พักต่อ
ค่ะ อ๋อแขมหนู เดี๋ยวขอ ถ่ายรูปก่อน สวยงามนี่บริเวณภายในโบสถ์ ภายในโบสถ์ก็มีให้ทำบุญอธิษฐานจิต ถวายกระดิ่ง ถวายกระดิ่งด้วย สวยงาม
เดี๋ยวด้านบนนะครับสิ่งที่ตรง
นี่ก็บริเวณภายในโบสถ์นะ ข้างนอกข้างในเป็นสีน้ำเงินหมดเลย พระพุทธรูปไม้ นี่เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ นี่ภายในโบสถ์นะไปดู ด้านนี้ก่อน ด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระแก้ว มรกต สวยงาม พระแก้วมรกตสวยงาม ด้านนี้ก็จะเป็นองค์หลวงปู่โตพรหมรังสี ด้านนี้ก็จะเป็นองค์หลวงปู่ทวด นี่ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ของจังหวัดจันทบุรีเลยนะ อ๋อโบสถ์โบสถ์ลายกระเบื้องสีน้ำเงินเออแปลกดี ไปดูด้านนู้น อ๋อนี่ด้านหลังจะเป็นองค์พระประธาน นี่ก็จะเป็นการหยอดเหรียญ เชิญทำบุญอธิษฐาน หยอดเงินเสี่ยงทายเซียมซี ด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธเจ้าองค์ดำ องค์หลวงปู่โตพรหมรังสี นี่บริเวณ พระพุทธรูปอันนี้ก็บริเวณ ทุกอย่างเป็นกระเบื้องทำเป็นกระเบื้องเซรามิก สีน้ำเงินทั้งหมดเลย เออสวยไปอีกแบบ บริเวณภายในโบสถ์แต่นี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะถ้าเสร็จแล้วคงจะสวยงามมาก มุมนี้ก็จะเป็นให้ร่วมทำบุญ ติดทองลูกนิมิต แปะทองลูกนิมิต ยาวไปเลย มุมนี้ก็จะเป็นทำบุญถวายระฆังเงินระฆังทอง ระฆังละยี่สิบบาท ด้านนี้ก็จะเป็นขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรสะเดาะเคราะห์บูชาพระประจำวันเกิด จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ นี่ด้านข้างขององค์พระประธานองค์พระพุทธเจ้าองค์ดำ สวยงาม บริเวณภายในโบสถ์ ออกจากโบสถ์แล้วก็จะมีมุมให้ทำสังฆทานนะ ทำกระเบื้อง ทำกระเบื้อง แล้วก็พระพุทธรูป องค์พระเจ้าตากสิน พระเจ้าตากสิน กระเบื้อง ถวาย ไทยธรรม ถวายสังฆทานนี้ มีหลวงพ่อท่านนั่งรอ รับสังฆทาน ประมาณนี้ด้านนู้นก็มีอีกอยู่ติดริมแม่น้ำเลย ตรงนี้ก็จะมีทำบุญกระเบื้องนะแล้วก็มีให้คริสตัลไปห้อยด้วย ที่บุญกระเบื้องนี้ กระเบื้องละหนึ่งร้อยบาทเพื่อไปดับไปประดับบนโบสถ์ของวัดนะวัดยังสร้างไม่เสร็จใครมาก็แนะนำนะจ๊ะ เมื่อทำบุญกระเบื้องแล้วก็ให้นำไปถวายพระ นะจ๊ะ มีสร้อยด้วย ทำบุญกระเบื้องแล้วก็ให้ไปถวายพระพระท่านจะได้ไป ประดับที่โบสถ์
อนิจจังอุทธาปจายโนจตา
ด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในที่ทำบุญนะ มีให้ลอยเทียนด้วย ทุกวัดจะต้องมีลอยเทียนนะเดี๋ยวนี้
ปีเกิดกัน ท่านเกิดปีอะไรนะครับชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสง
ต้องมีลอยเทียนด้วย ไม่มีรอยเทียนนี่ถือว่าไม่ทันสมัยนะจ๊ะ
มาเมียมาแม่บอกละกาใจการเป็นการหล่อเทียนเป็นเล่ม
มีองค์หลวงพ่อ พระเกจิอาจารย์ต่างๆด้านนอกก็จะมีให้ทำ
แผ่นละยี่สิบบาทเท่ากันนะ
บุญลูกนิมิตด้วย
ใส่ไปในนั้นเลยในตรงกลางนั่นแหละค่อยๆวางนะ
ถวายผ้าแดง ต่างๆ
ตรงกลางนั่นแหละ
ในบริเวณภายในโบสถ์ ทำบุญเพื่อใบอะไรเนี่ย ใบเสมาก็มี นี่ไอ้ไข่
สตางค์ใส่ตู้นะครับแผ่นละยี่สิบบาทเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นดอกบัวหรือว่า
ไอ้ไข่ ทุกวัดเดี๋ยวนี้ทำไมต้องมีไอ้ไข่ด้วยแหละ
เทียนราศีปีเกิดประจำปีต่างๆ
ไข่
ของนักสัตว์นักส่วนหนูจะหรูวัวขานเสือ
ไอ้ไข่ ไอ้ไข่
ดอกกระต่ายนะ
มีวัดบูชาไอ้ไข่ทำบุญลงศพ
บโรงูยันมาเสงูเล็กมาเมียม้ามาแม่แพะบอกก็ริงกาไก่ดอกสุนัข
พระเจ้าตากสิน
ส่วนสุดท้ายที่คุณนี่ก็เป็นหมูนะครับ
ลอยเทียน พระเจ้าตากสินมหาราช
สิบสองนักษัตริย์ของทุกคนที่เกิดมาก็มีนักษัตริย์ประจำปี
วันนี้ทำบุญลอยเทียน จากโบสถ์มาก็จะเป็น ติดแม่น้ำ อันนี้น่าจะเป็น ป่าชายเลนนะ จังหวัดจันทบุรี นี่ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ขาย อาหาร ขายอาหารป่า เป็นท่าเรือ ด้านริมน้ำก็จะเป็นขายพวก ของฝากต่างๆ นี่สะพาน จังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวไปดูริมน้ำ กันดีกว่า นี่ทางวัดแขมหนูนี้เขาก็จะติดริมทะเลเลยนะ บรรยากาศดีมากเลย นี่ติดริมทะเลเห็นภูเขาด้วย อืม เห็นภูเขาด้วยแหละ สวยงาม ริมน้ำมีตกปลาด้วย ปลาอะไรเหรอ
ปลาใบขนุน
อุ้ย โอ้เยอะเลยนะเนี่ย
ใบขนุนหรือขนุนครับ
ใบขนุนโอ้สี
ใบขนุน
อืม บริเวณรอบๆสะพานเรือประมง
ไปทำยังไงกิน
สวยงาม สดชื่น สวยจริงๆ ทะเลไทย ในภายในวัดนี่ก็จะมีมุมขายของนะ ขายลอตเตอรี่แล้วหลักๆก็จะเป็นอาหารทะเล ขายอาหารทะเลราคาไม่แพง อาหารทะเลพวกอาหารแห้ง อ๋อ ส่วนด้านในนี่เป็น สำเร็จ พร้อมทานสำเร็จรูปแล้ว อืมโหทุเรียนกรอบ ทุเรียนกรอบ ร้อยเดียว นี่ก็ทุเรียนกวนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนมกรอบ ขนมกรุบกรอบ อมยิ้มก็มี อันนี้อมยิ้มป่ะ แล้วมันเข้าปากได้หรอ หืม นี่เป็นร้านขายอาหารทะเล ทุเรียนปรุงรสก็มี เมียวเมียวเมียว ไอ้อ้วน เมียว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  ด้านนี้ก็จะเป็นหน้าโบสถ์ รูปเจ้าแม่กวนอิม ระฆัง นี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี สำหรับวัดปากน้ำ จันทบุรีก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ ใครมาเที่ยวจันทบุรียังแวะมาเที่ยวนะสวยงามมากเป็นโบสถ์สีน้ำเงิน
กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบคุณครับ
บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า
จุดนี้กินระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะฝนที่ตกลงมาเป็นน้ำหยดถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์จะคลี่คลายแล้วแต่ว่าโดยรวมๆแล้วนะคะยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องค่ะ นี้นะคะ
<laughs>